แสงอาทิตย์ยามเช้าทอประกายสีทองระยิบระยับบนยอดเจดีย์วัดอรุณ สายลมร้อนเอื่อยพัดโชยนำกลิ่นหอมของเครื่องเทศ และดอกจำปามาแตะปลายจมูกนารูโตะอุซึมากิ ผู้ซึ่งเคยชินกับกลิ่นดินและน้ำมันดินของหมู่บ้านโคโนฮะ บัดนี้ดวงตาสีฟ้าสดใสของเขาเบิกกว้างมองภาพความวุ่นวายที่ไม่คุ้นเคยของกรุงเทพมหานคร การเดินทางข้ามมิติที่แสนวุ่นวายได้ทิ้งเขาไว้กลางตลาดน้ำอันคึกคัก เรือไม้เล็กๆ บรรทุกผลไม้สีสดใสแล่นสวนกันไปมา เสียงแม่ค้าตะโกนเรียกแขกดังเจ้ยแจ้วปะปนกับเสียงแตรมอเตอร์ไซค์ที่แทรกแซงความสงบของสายน้ำ นารูโตะในชุดเสื้อยืดสีส้มสดใส ซึ่งดูโดดเด่นกว่าชุดกิโมโนโบราณที่ผู้คนสวมใส่ เขาจับกระเป๋าแป้ใบเล็กที่บรรจุเพียงแผนที่พังๆ และเงินเยนไม่กี่เหรียญ เขารู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่แตกต่างจากจักระ ไม่ใช่พลังแห่งจิตวิญญาณ แต่เป็นพลังแห่งชีวิตที่เข้มข้นจนน่าอัศจรรย์ นี่มันโลกใหม่ชัดๆเลยนะ เสียงในใจของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นปนความกังวลเล็กน้อย ภาพโฮคาเงะรุ่นที่ 7 ผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นกำลังก้าวเท้าลงบนท่าเรือไม้เก่าๆอย่างระมัดระวัง กลิ่นผัดไทยจากแผงลอยใกล้ๆทำให้ท้องของเขาประท้วงอย่างรุนแรง เขายิ้มกว้างพร้อมสูดหายใจเข้าลึกๆ การผจญภัย 7 วันที่รออยู่ข้างหน้าจะต้องยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้กับโอซึสึกิอย่างแน่นอน นารูโตะเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยป้ายไฟนีออนสว่างไสวในยามค่ำคืน แสงไฟสะท้อนกับหยาดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนใบหน้าเขาจากความร้อนชื้น เขามองหาใครสักคนที่จะช่วยนำทาง แต่ทุกคนดูเร่งรีบและมีจุดหมายของตนเอง ในขณะที่เขากำลังรู้สึกเคว้งคว้างและโดดเดี่ยว ก็มีเสียงกระซิบเย็นเยียบดังมาจากเงามืด เจ้ามนุษย์ต่างโลก พลังของเจ้าช่างน่าสนใจ เงาดำทะมึนปรากฏขึ้น ร่างสูงเพรียวในชุดสูทสีดำสนิท ดวงตาแดงก่ำราวถ่านไฟ ทาเคดะ คาเคโร่นักล่าผู้ใช้ศาสตร์เงาจากโลกคู่ขนานที่แฝงตัวอยู่ในกรุงเทพมานาน เขาต้องการพลังของนารูโตะเพื่อเปิดประตูมิติที่ถูกผนึกไว้ นารูโตะตั้งการ์ดทันที สัญชาตญาณนินจาของเขาตื่นตัว ดวงตาของคาเคโร่ฉายแววดูถูก ชุดสีส้มไร้รสนิยม เจ้าคงไม่รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของเจ้า ความรู้สึกอับอายเล็กน้อยแล่นผ่านนารูโตะ แต่ความมุ่งมั่นกลับแข็งแกร่งกว่า เขาคิดถึงซาสึเกะที่มักจะชอบดูถูกเขาเสมอ ฉันจะเป็นโฮคาเงะนะ ไม่ว่าที่ไหนก็ต้องปกป้องผู้คนให้ได้ นารูโตะตัดสินใจใช้เพียงไหวพริบ ไม่ใช่พลังทั้งหมด เขาพยายามตีความท่าทางของคาเคโร่ซึ่งดูเหมือนจะยึดติดกับเกียรติยศแบบซามูไรโบราณ การสร้างความผูกพันและความเข้าใจในวัฒนธรรม อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะศัตรูที่ไม่คุ้นเคยนี้ วันต่อมา นารูโตะตัดสินใจปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงทาง เขาไปปรากฏตัวที่วัดโพธิ์ท่ามกลางความสงบที่แตกต่างจากความวุ่นวายในใจ เขาเห็นพระสงฆ์สูงวัยกำลังนั่งสมาธิภายใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ ความสงบนั้นดึงดูดเขาอย่างประหลาด นารูโตะเดินเข้าไปหาด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง เขาโค้งคำนับตามที่เห็นคนอื่นทำ ขอโทษนะครับ ท่านอาจารย์ ผมหลงทาง พระอาจารย์ลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของท่านเปี่ยมด้วยความเมตตา การหลงทางนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะโยมหนุ่ม ท่านสอนถึงหลักอนิจจัง และการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ซึ่งเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งกว่าคำสอนของอาจารย์จิระยะเสียอีก นารูโตะใช้โอกาสนี้สอบถามถึงพลังงานแปลกๆในเมืองนี้ ท่านอาจารย์ไม่ได้กล่าวถึงปีศาจแต่กล่าวถึงอคติและความโลภที่สะสมในเมืองใหญ่ จนกลายเป็นเงาที่มองไม่เห็น เขาเริ่มเข้าใจว่าคาเคโร่ไม่ได้เป็นเพียงนักฆ่า แต่เป็นผลพวงจากความมืดมิดทางจิตใจของมหานครแห่งนี้ ในขณะเดียวกันซากุระและคาคาชิก็สามารถส่งสัญญาณติดตามมาถึงนารูโตะได้สำเร็จ พวกเขารู้สึกโล่งใจที่เขาปลอดภัย แต่ก็เตือนให้นารูโตะระวังตัว เพราะพลังของคาเคโร่เชื่อมโยงกับโครงข่ายพลังงานโบราณของกรุงเทพที่แข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้มาก วิกฤตมาถึงเมื่อคาเคโร่เปิดแผนการ เขาใช้พลังเงาล้อมจับผู้คนจำนวนมากบริเวณสยามสแควร์เพื่อดึงพลังจักระที่เหลือของนารูโตะออกมา เขาต้องการพลังทั้งหมดเพื่อสลายม่านกั้นระหว่างมิติ และนำกองทัพเงาจากโลกคู่ขนานมาสู่โลกนี้ นารูโตะต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบาก ระหว่างการใช้พลังก้าวหางทำลายล้างเพื่อช่วยตัวประกันทั้งหมด หรือใช้กลยุทธ์แบบนินจาเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียเลือดเนื้อ ภาพใบหน้าของพระอาจารย์แวบเข้ามาในหัว ความเมตตาต้องมากกว่าพลัง นารูโตะตัดสินใจ เขาเรียกใช้ร่างแยกจำนวนมหาศาล แต่แทนที่จะโจมตี เขาใช้ร่างแยกเหล่านั้นสร้างกำแพงพลังงานที่ห่อหุ้มตัวประกันไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานของพวกเขาถูกดูดกลืน คาเคโร่หัวเราะเยาะในความอ่อนแอ เจ้าเลือกปกป้องคนพวกนี้แทนที่จะสู้กับข้าอย่างแท้จริง ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง นารูโตะปล่อยพลังจักระที่ถูกควบคุมอย่างประณีต พลังงานสีส้มไม่ได้พุ่งเข้าใส่คาเคโร่โดยตรง แต่พุ่งไปที่เสาพลังงานโบราณที่คาเคโร่ใช้เป็นศูนย์กลางการดูดพลัง การปะทะครั้งสุดท้ายเป็นการผสมผสานที่น่าตื่นตะลึง คาเคโร่ใช้คมดาบเงาเข้าปะทะกับพลังจักระที่ถูกปรับสภาพเป็นกระสุนเกลียวคลื่น นารูโตะไม่ได้พยายามเอาชนะด้วยกำลัง แต่เขาใช้ความเร็วและเทคนิคการเคลื่อนไหวแบบใหม่ ที่ได้แรงบันดาลจากการเคลื่อนไหวของนักมวยไทยที่เขาแอบดูซ้อมอยู่ริมแม่น้ำ เขาโยกหลบคมดาบด้วยจังหวะที่นุ่มนวลแต่เฉียบขาด หมัดของฉันอาจไม่หนักเท่าหมัดของนักสู้ที่นี่ แต่ความตั้งใจของฉันหนักแน่น เขาตะโกนขณะที่พุ่งเข้าใส่ คาเคโร่เริ่มเสียหลักเมื่อเสาพลังงานถูกทำลาย ความมืดรอบตัวเขาเริ่มจางหายไป นารูโตะใช้เพียงพลังสัมผัสสุดท้าย ผสานจักระเข้ากับธาตุไฟ สร้างลูกบอลจักระสีส้มที่ไม่เผาไหม้แต่ให้ความอบอุ่นดุจแสงอาทิตย์ยามเช้า มันพุ่งเข้าปะทะร่างของคาเคโร่ไม่ได้ทำลาย แต่เป็นการชำระล้างความมืดที่เกาะกินจิตใจ คาเคโร่ทรุดลงกับพื้น ร่างกายอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด ความเกรี้ยวกราดหายไปเหลือเพียงความเหนื่อยล้า ทำไมเจ้าไม่ฆ่าข้า นารูโตะยื่นมือออกไป เพราะการเป็นโฮคาเงะไม่ใช่การกำจัดศัตรู แต่คือการนำทุกคนกลับบ้าน เขาใช้คาถาฟื้นฟูเล็กน้อยช่วยให้คาเคโร่ฟื้นตัว ก่อนจะช่วยเขาเปิดประตูมิติกลับไปยังโลกของเขาอย่างปลอดภัย ขณะที่แสงอาทิตย์ยามอัสดงย้อมท้องฟ้ากรุงเทพเป็นสีม่วงอมชมพู นารูโตะยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เขาได้ลิ้มรสผัดไทยรสชาติที่แสนอร่อย ได้เห็นความงดงามของวัฒนธรรม และได้เรียนรู้ว่าแม้โลกจะแตกต่างกัน ความกล้าหาญและความเมตตายังคงเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจ เสียงของซาสึเกะผ่านเครื่องสื่อสารดังขึ้น ดูเหมือนว่านายจะใช้เวลาจัดการเรื่องเล็กน้อยนานเกินไปนะเจ้าบ้า นารูโตะหัวเราะเต็มเสียง ก็ฉันต้องไปหาของฝากอร่อยกลับไปฝากนายด้วยนี่นา การผจญภัย 7 วันจบลงอย่างสมบูรณ์แบบ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่เข้มข้นกว่ารสชาติเครื่องเทศใดๆบนโลกใบนี้